HFM ร่วมกับโนอาจำใจเสนอ ไซอิ๋ว 2025 ตอนคัมภีร์วิถีเทรด หลังจากพระถังซัมจั๋งและเหล่าลูกศิษย์ได้ออกเดินทางไปยังชมพูทวีป เพื่อค้นหาคัมภีร์พระไตรปิฎก มาในปี 2025 นี้ พวกเขาเหล่านั้นได้ผันตัวจากวิถีธรรมเข้าสู่วิถีเทรด และเรื่องราวต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามได้นะ บัดนี้สัวเจ๋งด้วยนิสัยหงุดหงิดง่ายโมโหแพ้ไม่เป็น
โอ้ย sell มันก็ขึ้น buy มันก็ลง
เห็นกราฟเมื่อไหร่อยากงัดใส่อย่างเดียวอยากรีบเอาทุนคืน
มันจะเอายังไงวะ
สุดท้ายผลเป็นอย่างไร
เฮ้ย
ไป
ลงมา
ดู
งัด ลงมา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
โอ้ย พอดแตก อะไรวะ
ซุนหงอคงด้วยนิสัย ดื้อซนรั้นไม่ฟังใคร อยากเทรดทั้งวัน อยากออกไม้อย่างเดียว เดี๋ยว sell เดี๋ยว buy ใครเตือนไม่ฟัง พังไม่พังไปดู
Sell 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 bye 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 Sell sell เฮ้ยปอติ๊ก
ตือโป๊ยก่ายด้วยนิสัยละโมบโลภมาก ตะกละตะกามได้ไม่รู้จักพอชอบกินกำไรคำโต
กินได้แค่ไหนข้าก็กินได้อีก
ออกหลอดที่ไม้ใหญ่ เกินใจแต่มันใหญ่เกินพอร์ตรอดไม่รอดไปดู
มีข้าวไหมวะแถวนี้ ขนม ขนมขนม วันนี้ข้าจะรวย วันนี้ข้าจะออิน ร้อยหลอดร้อยหลอด วันนี้ข้าจะปั้น5,000เป็น10,000 ล้าน วันนี้ข้าจะรวย พอแตก
อา พัทธา พัทธิ <coughs> ไม่ใช่ อามิตพุทธ ข้ารู้ ข้าเห็น ขอข้าทำสมาธิ เพื่อหาวิธีช่วยเหลือพวกเจ้า ท่านพระอาจารย์พุทธเทศยุไร เหล่าลูกศิษย์ของเราประสบปัญหาในการเทรด ขอให้ท่านโปรดชี้แนะ
ถังซัมจั๋งเจ้าจงพาลูกศิษย์ของเจ้า ออกเดินทางไปยังเทือกเขาโนอาห์เพื่อตามหาคัมภีร์วิถีเทรด
หากเราพาลูกศิษย์ของเราไปยังสถานที่แห่งนี้ จะสามารถแก้ปัญหาการเทรดได้เลยใช่หรือไม่
อาจจะยังนะ แต่เจ้าต้องออกเดินทางไปก่อน แล้วเจ้าจะค้นพบคำตอบเอง
โอ้อาจารย์ทำไมพายุมันแรงจังเลยอาจารย์ มาด้วยกันกูไม่รู้ พวกเจ้าระวังด้วย ระวังระวัง ตามมาตามมา โอ้ยไก่อย่าเพิ่งหิวนะตามมา